ไปติดตามการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานที่จังหวัดลำปาง เพื่อให้มีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ไปกันที่ฝายทุ่งซ่านลำปางครับ
ในพื้นที่ที่มีลักษณะทางภูมิศาสตร์อยู่บนพื้นที่สูงอย่างเช่นในเขตภาคเหนือเมื่อมีฝนตกลงมาในช่วงฤดูฝนมวลน้ำก็จะไหลลงสู่พื้นที่ต่ำอย่างรวดเร็วเกษตรกรไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ทันเป็นเหตุให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูการผลิตพื้นที่เขตบ้านทุ่งซ่านจังหวัดลำปางคืออีกพื้นที่หนึ่งที่ประสบปัญหาดังกล่าวมาอย่างยาวนานกรมชลประทานจึงมีการดำเนินโครงการสร้างฝายชะลอน้ำทุ่งซ่านพร้อมระบบส่งน้ำเหมืองทุ่งแพะอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีจุดประสงค์เพื่อชะลอและเก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรในฤดูการผลิตซึ่งโครงการดังกล่าวสามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำครอบคลุมได้ถึง 5 หมู่บ้านทั้งยังสามารถแก้ไขปัญหาการแย่งน้ำกันในพื้นที่การเกษตรได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
สำหรับโครงการฝายทุ่งซ่านพร้อมระบบส่งน้ำเหมืองทุ่งแพะอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านทุ่งซ่านหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนมีนาคม 2565 และดำเนินการแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 ครับสำหรับลักษณะของโครงการฝายทุ่งซ่าน พร้อมระบบส่งน้ำเหมืองทุ่งแพะอันเนื่องจากพระราชดำรินะครับเป็นฝายคอนกรีตล้วนปนหินใหญ่ สันฝายมีความยาว 12 เมตรและความสูง 3 เมตร มีระบบส่งน้ำฝั่งซ้าย LMC ความยาวรวม 3,240 เมตรสำหรับประโยชน์ของโครงการที่ได้รับเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตรทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้งของราษฎรบ้านทุ่งซ่านหมู่ที่ 1 บ้านทุ่งสแกงหมู่ที่ 2 บ้านปังดะหมู่ที่ 7 บ้านกลางหมู่ที่ 12 และบ้านวังคองหมู่ที่ 13 รวมทั้งสิ้น 5 หมู่บ้านจำนวน 811 ครัวเรือนรวมพื้นที่กว่า 1,500 ไร่อีกทั้งยังเป็นแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคของราษฎรสร้างอาชีพและรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่โครงการและบริเวณใกล้เคียง
ฤดูแล้งนะครับมีการทำการเกษตรกันนักครับทุกสิ่งทุกอย่างว่าข้าวโพดถั่วเหลียงถั่วเขียวข้าวโพดจี้ข้าวโพดอะไรทำไมนะครับเนาะแย่งน้ำกันนะครับ ลักกันมาคืนก็มีครับ น้ำนะ เดี๋ยวนี้สบายมากครับตั้งแต่สร้างผายขึ้นมานี่นะครับ น้ำบ่ต้องไปเดือดร้อนครับนะครับเนาะมันมีระบบครับระบบจ่ายระบบปิดระบบเปิดได้นะครับมันมีที่ปิดที่เปิดครับที่แบ่งที่แยกกันมีหมดนะครับจะทำให้มันเป็นระบบลูกด้ามของผมนี่บ่ค่อยเดือดร้อนถ้าเขาจะเอาเข้าที่ไหนก็ต้องมาแจ้งผมนะครับเนาะผมก็ทำให้ตามที่ต้องการนะครับถ้ามันเอาหลายคนผมก็ยุดไว้ตั้งปลายยุดไว้ก่อนเล่นตั้งหัวก่อนตั้งต้นน้ำไปก่อนกลางน้ำปลายน้ำก็ว่ากัน ต่อไปครับภูมิใจและดีใจมากๆเลยครับครับก็ขอครับก็ขอบพระคุณทางกรมชลนะครับทั้งหัวหน้าด้วยนะครับเป็นผู้ที่ริเริ่ม ทำให้งานก่อสร้างนี่ลุล่วงไปด้วยดีครับ
โดยการบริหารจัดการน้ำอย่างมียุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมของกรมชลประทานฝายทุ่งซ่านพร้อมระบบส่งน้ำเหมืองทุ่งแพะอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงเป็นอีกหนึ่งโครงการของกรมชลประทานที่ประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายสามารถยกระดับการทำเกษตรกรรมของเกษตรกรได้อย่างเป็นรูปธรรมรวมทั้งยังสามารถสร้างความสมานสามัคคีในชุมชนและกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำได้เป็นอย่างดีอีกด้วย